ตอนนี้ผมจะใช้เป็นสแตนเลสนะครับรูประมาณนิ้วครึ่งนิ้ว5นะครับเอามาตัดเพื่อจะสวมไปในกระบอกโช้คนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ จากนั้นเราจะเอาเหล็กชิ้นนี้ไปเจาะรูนะครับเราก็ได้ ปาดหน้าปาดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปเจาะรูครับว่า เจาะลงไปยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปเจาะเลยครับไปครับ ดอกที่ผมใช้ผมจะใช้เป็นดอกคาบายนะครับหรือไม่ก็ดอกนาชิกอะไรก็ได้ที่มันแข็งๆนะครับ โอเค จากนั้นเราจะใช้เหล็กเส้นแบบนี้นะครับ แบบที่เขาทำในคลิปนะเราจะใช้เหล็กเส้นทำเป็นเสากระโดงขึ้นไปเพื่อเชื่อมเอาไว้กดนะครับ ยาวมากก็ไม่ดีนะ เอาสักแค่นี้ก็พอ ปึ๊บตรงนี้น็อตติดตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เห็นไหม อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้หน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปติดกับเจ้า น็อตตัวนั้นนะครับไอ้ที่เราเจาะรูเมื่อกี้นี้นะครับ หลังจากที่เราเชื่อมเสร็จเราก็จะตัวนี้เข้าไปติดเลยนะ แล้วก็เชื่อมต่อครับไปครับ อันนี้เป็น milling นะครับ ดอก milling เป็นดอกคาร์บาย นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะต้องปาดนะ เราจะต้องปาดเนื้อตรงนี้ทิ้งนะครับ เพื่อให้มันชนกับแป๊บตรงนี้ได้ นะครับ ปาดทิ้งให้มันแจ่มๆเลยนะครับ โอ้โหแม่แจ๋วเห็นไหมครับ มันก็จะเข้าล็อกพอดีเลยนะครับเวลาเราแปะคนละฝั่งน็อตตัวนี้คือน็อตยึดในหูโช้คนะครับ เราก็จะแปะเข้าอย่างนี้เห็นไหม มันจะพอดีเลยนะครับ โบ๊ะเข้าให้เนี่ย เป๊ะเลยเห็นไหมครับแม่แจ๋ว เอาละครับหลังจากที่เราทิ้งเวลาไว้1วันนะครับก็เมื่อคืนมันมืดเราก็ไม่ได้เชื่อมเราจะมาเชื่อมกันเช้านี้เลยเราทำอะไรไว้บ้างมาดูครับ นี่เลยครับเราก็จะ milling ตรงนี้ทิ้งไปนะครับรูน็อตที่เราเจาะมันไว้นะเราจะ milling แล้วเราก็เอาน็อตเนี่ยใส่ลงไปท่านี้ครับมันจะพอดีเห็นไหม เพราะว่านี่มันปูดน็อตมันจะลงได้ไม่เสมอเราก็เลยต้อง milling ให้มันพอดีเลยเพื่อจับโช้คนะครับเห็นไหมจะอยู่สภาพนี้เลยเห็นไหมครับ และอีกฝั่งเราก็จะ milling ทิ้งเหมือนกันนะครับเห็นไหม เพื่อ milling ทิ้งเพื่ออะไรเพื่อเอาเหล็กตัวนี้นะครับอันนี้เห็นสแตนเลสไหมเพื่อจะเอาที่จะเอาสแตนเลสตัวนี้แปะลงไปได้แล้วพอดีเห็นไหม อ่ะเอาผิดฝั่งนี้ว่ะฝั่งนี้ครับแปะไปแล้วพอดีเห็นไหม เห็นไหมครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมครับมันจะไม่มีแทบจะไม่มีช่องว่างเลยนะครับ แล้วก็เชื่อมนะครับงานจะได้สนิทสนิทมันก็จะโค้งประมาณนี้นะครับ นี่ มันจะโค้งประมาณนี้แล้วเราก็มีลิงก์ปลายทิ้งนะครับเพื่อให้น็อตมันลงได้ตรงพอดีน็อตมันจะเป็นน็อตยาวนะครับหลังจากที่เราดูในคลิปนะ มันจะเป็นน็อตยาวประมาณนี้ แล้วตรงที่เรามีลิงก์เนี่ยก็มีลิงก์แล้วก็น็อตพอดีเลยมีลิงก์แล้วก็น็อตพอดีเลยนะครับเห็นไหม แล้วมันจะอยู่ center มันจะตรงกลางพอดีเป๊ะเลยไปเดี๋ยวเราไปเชื่อมกันเลยครับไปครับ เอาละครับนี่ แล้วก็น็อตตัวที่เราจะเชื่อมแปะลงไปเลยครับ ขออนุญาตใส่ถุงมือกันความร้อนข้างนึงนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมเสร็จแล้วก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับเห็นไหม นี่นะครับเราก็เชื่อมไม่เก่งไม่สวยนะครับมันจะย้อนแสงหน่อยนะครับ เห็นไหม แล้วผมก็เชื่อมไม่เก่งเชื่อมไม่สวยก็จะประมาณนี้แต่ก็เชื่อมให้มันติดให้มันอยู่ได้ครับผมก็เชื่อมไม่ค่อยสวยนะ แล้วก็เราจะเอาเหล็กตัวนี้นะครับเราจะเอาเหล็กเป็นตัวเหล็กตัวนี้ที่เราดัดไว้เนี่ยนะ แปะลงไปเลยครับ นี่ ไขไว้ท่านี้เราเชื่อมต่อเลยครับไปครับ เอาละครับตอนนี้ก็ เริ่มได้ขากระเสามาแล้วนะครับเห็นไหม หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะ เห็นไหมครับมันอาจจะไม่ชัด นี่คืออยู่แน่นอนนะครับอยู่แน่นอน นะครับ 100% นะครับแล้วเราก็จะเอาน็อต ตัวนี้นะไขเข้าไปครับ ตั้ง center เอาให้มันได้ตรงกลาง นี่คือตรงกลางนะครับ โอเคได้ตรงกลางแล้ว หลังจากนั้นเราจะใช้น็อตตัวนี้นะครับ มาใส่ปลายนี้แทนนะครับ ไปครับ โอเค เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เอาละครับหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยเห็นไหมครับนี่เลยนะครับแหมแจ๋ว อันนี้คือเราทำเสร็จแล้วนะเราพร้อมใช้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่โช้คนะกันเลยนะครับ แหมแจ๋ว ก็จะประมาณนี้ลื่นๆเลยนะครับ ไงแจ๋ว อันนี้เราก็เอาโช้คมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะลองใส่ตัวนี้ลงไปในโช้คเลยนะครับ จะคลายออกก่อนเมื่อกี้คลายลงไปเยอะ โช้คเข้าให้ มันจะสุดพอดีนะครับแล้วเราก็ล็อกเกลียวเลยล็อกตัวนี้นะครับเห็นไหม นี่ อันนี้คือล็อกแล้วนะครับมันจะไม่เข้าไม่ออกแล้วแค่มือหมุนแค่นี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าโช้คเนี่ยมันมีร่องอยู่เห็นไหมโช้คตรงนี้มันมีร่องอยู่เห็นไหมครับ พอเราส่งเข้าไปสุดปุ๊บนะครับแล้วเราก็ไขน็อตตัวนี้นะครับไขน็อตตัวนี้เข้าไป ไขเข้าไปจี้นะครับมันก็จะลงร่องพอดีมันก็จะขยับเข้าขยับออกไม่ได้อ้าวอันนี้มันยังไม่ลงร่องนี่อันนี้ลงร่องแล้วนะครับลงร่องก็จะประมาณนี้หัวมันจะโผล่มานิดนึงนะครับเห็นไหม นี่แค่นี้มันจะขยับไม่ได้แล้วครับเพราะว่าน็อตมันฝังอยู่ในร่องไง เอาล่ะ เราจะหมุนตัวเนี้ยเราจะหมุนให้ตัวแกนมันเนี่ยเข้าไปเลยครับนะครับก็เข้ารูไปแล้วแล้วก็จะล็อกให้ดีนะครับ เนี่ยครับแล้วก็อันนี้คือในรูมันนะผมจะให้ดูในรูนี่นะครับ นี่เห็นไหม แล้วก็ไขเข้าไปเลยครับกดเข้าไป ตอนนี้เริ่มเห็น สลักด้านในแล้วเห็นไหมครับสลักโช้ค นี่เห็นสลักโช้คไหมครับตรงนี้ เหลืองๆนี่นะครับสีทองๆเนี่ยนะครับแงะก็ออกแล้วนะครับ หลุดออกมาแล้วครับก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ นะครับอันนี้คือแหวนโช้คของเขานะครับก็หลุดออกมาแล้วนะครับ ป่าเดี๋ยวลองคลายตัวนี้ออกมาเลยครับ อันนี้คือไอ้นี่ของเขานะครับ ที่ผมทำขึ้นมาใช้ได้ นี่หลุดออกมาแล้วครับนี่ไงแจ๋วเอาผ้ามาเช็ดหน่อยมา ซีลโช้คก็ยังดีอยู่นะแจ๋วเลย แม่แจ๋ว เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปในวันนี้นะครับแล้วก็เป็นคลิปทดลองจาก TikTok ที่คนขอกันมาเยอะแยะเลยนะครับก็ถ้าหากคุณชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมลาก่อนสวัสดีครับ แล้วเจอกัน EP หน้าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยครับ อันนี้ก็สรุปแล้วใช้งานได้จริงนะ สปริงโช้คอยู่นี่นะครับแล้วผมก็ใส่ซีลเข้าไปเหมือนเดิมแล้วผมก็อุด นะครับก็ใช้ได้ เดี๋ยวค่อยเติมน้ำมันนะครับวัยรุ่น ตัดโช้คเองตัดสปริงเอง ไล่น้ำมันเองต้องมีครับทำง่ายๆเลยเชื่อมเองนะครับใครไม่มีเครื่องมิลลิ่งไม่มีเครื่องอะไรก็เจาะรูเอาน็อตใส่แล้วก็เชื่อมติดแค่นั้นแหละครับเป็นตัวทีจบแล้วครับใช้ได้ไปแยกย้ายครับบาย